วันนี้อาจารย์จะสอนโครงสร้างของวัสดุเกษตรนะคะใช้เวลาไม่นานนะคะ ก็น่าจะไม่เกิน ยี่สิบ นาที แล้วเราก็จะไปตอบคำถามอาจารย์ใน Google Form กันนะคะ โดยวันนี้เราจะไม่มีการแบ่งกลุ่ม อาจารย์จะให้ทุกคนดูคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็ทำงานเดี่ยว อาจารย์แบ่งคะแนนออกเป็น ห้า คะแนน ในส่วนแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการตอบคำถามที่อาจารย์สอนในคลิปนี้นะคะ แล้วก็อีกสองคะแนนจะให้ถ่ายรูปสมุดที่เราทำการโน้ตการดูคลิปอาจารย์นะคะ ที่อาจารย์สอน ซึ่งในหน้าที่ถ่ายรูปมาจะต้องประกอบไปด้วยเลขที่ เลขที่ไม่ใช่รหัสนักศึกษานะ ก็คือเลขที่หนึ่งเลขที่สองของเราจนถึงเลขที่สุดท้ายนะคะ อย่าไปแย่งเลขที่เพื่อน แล้วก็ตามมาด้วยชื่อสกุล แล้วก็สรุปเนื้อหาที่ได้จากคลิปวิดีโอ ถ้าใครที่สรุปได้มากกว่าหนึ่งหน้า อาจารย์ต้องการแค่หน้าเดียวนะคะ ถ่ายแค่หนึ่งหน้า แล้วก็ส่งเข้ามาใน Google Form ที่อาจารย์ส่งลิงก์เข้าให้ใน ไลน์ วันนี้ก็จะมีคะแนนทั้งหมด ห้า คะแนน อ่ะเรามาเริ่มเรียนกันได้เลยนะคะ เรื่องที่อาจารย์จะสอนในวันนี้หัวข้อว่าโครงสร้างของวัสดุเกษตร ซึ่งโครงสร้างของวัสดุเกษตรเนี่ยจะประกอบไปด้วยโครงสร้างในระดับจุลภาค แล้วก็โครงสร้างในระดับมหภาคนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองระดับ ซึ่งในระดับจุลภาคเนี่ยก็ยังแบ่งได้อีกว่าเราจะแยกออกเป็นเซลล์แล้วก็ผนังของเซลล์แล้วก็ช่องว่างภายในของวัสดุเกษตร ในส่วนแรกเซลล์และผนังของเซลล์เนี่ยถ้าเราเอาวัสดุเกษตรมานะคะ ภายในเราทำการผ่าแล้วก็ใช้กล้องส่องเข้าไปเนี่ยเราก็จะพบว่าเราจะเจอผนังเซลล์ ซึ่งผนังเซลล์เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยลิกนิน เซลลูโลส เฮมิเซลลูโลส ซึ่งในโครงสร้างทางเคมีเนี่ยเราไม่ต้องลงลึกนะคะ คืออาจารย์แค่อยากให้พวกเราได้รู้ว่าในผนังของเซลล์แล้วก็ในเซลล์ของวัสดุเกษตรเนี่ยอ่ามันมีชื่อเรียกว่าอะไรนะคะ ตัวแรกลิกนินเนี่ยก็คือเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเนื้อเยื่อพืชเลย โดยเราจะพบในผนังของเซลล์ ซึ่งตัวเนี้ยตัวลิกนินนะคะจะทำหน้าที่ให้ผนังของเซลล์พืชแข็งแรง ซึ่งเขาจะอยู่รวมกับเซลลูโลสแล้วก็เฮมิเซลลูโลสอ่าก็คือส่วนคือถ้าเอามาดูง่ายๆคือจะเป็นส่วนประกอบของเปลือกแล้วก็ซังแล้วก็เป็นเยื่อใยของรากลำต้น ซึ่งจะถูกสร้างจากโคนไปสู่ยอด เมื่อพืชมีอายุมากขึ้นลิกนินก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย อันนี้ก็คือหน้าที่ของลิกนินนะคะ ก็คือตัวโครงสร้าง ที่อยู่ตามเปลือกตามสังนั่นเองนะคะ ถัดมาตัวที่สองส่วนประกอบที่สองก็คือเซลลูโลสเนี่ยจะเป็นโครงสร้างหลักของผนังเซลล์พืช ซึ่งจะมีอยู่ในผักผลไม้แล้วก็เมล็ดธัญพืชต่างๆเนี่ยโดยจะอยู่รวมกับเฮมิเซลลูโลสแล้วก็แพคตินนะคะเซลลูโลสเนี่ยจัดเป็นเส้นใยอาหารประเภทหนึ่งที่ไม่ละลายน้ำคือเอามาใส่ไว้ในน้ำเขาก็จะไม่ละลายน้ำและไม่สามารถย่อยได้ด้วยเอนไซม์ในระบบทางเดินอาหารของมนุษย์ หรือสัตว์ที่มีกระเพาะเดี่ยว แปลว่าเราไม่สามารถย่อยเซลลูโลสได้นะคะ อันที่สามก็คือเฮมิเซลลูโลสจัดเป็นเส้นใยอีกประเภทหนึ่งเหมือนกันที่ไม่ละลายน้ำไม่สามารถย่อยได้ด้วยเอนไซม์ในระบบทางเดินอาหารของมนุษย์เช่นกันนะคะหรือสัตว์กระเพาะเดี่ยวแต่สามารถละลายได้ในด่างที่เจือจาง โดยคุณสมบัติทางกายภาพที่สำคัญนะคะมีความสามารถในการอุ้มน้ำแล้วก็แลกเปลี่ยนไอออนประจุบวก เมื่ออยู่ในกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้ของมนุษย์ เขาก็จะทำให้เราเกิด อ่าถ้าเราได้กินเข้าไปเราก็จะเกิดมีความรู้สึกอิ่มแล้วเราก็จะขับถ่ายออกมาอันนี้เรียกว่าเฮมิเซลลูโลสทั้งสามตัวเนี่ยค่ะก็คือเป็นโครงสร้างที่อยู่ภายในวัสดุเกษตร และเขาก็จะมีโครงสร้างทางเคมีตามรูปที่อาจารย์เอามาให้ดูนะคะ อันนี้เราก็เพียงแค่รับรู้ไว้ว่าเนี่ยถ้าเราผ่าวัสดุเกษตรมาแล้วไปทำการส่องกล้องเราก็จะพบลิกนินเซลมิเอ่อเฮมิเซลลูโลสเซลลูโลสภายในนะคะซึ่งก็จะมีผล ต่อ การแปรรูปด้วยอาทิเช่นถ้ามีลิกนินสูงหรือว่าสมมุติเราหยิบไม้มาท่อนหนึ่งที่มีอายุ หลายหลายสิบปีไม้ท่อนนี้เขาก็จะมีความแข็งแปลว่าเขามีลิกนินมากเนี่ยแหละค่ะในการใช้ออกแบบเครื่องตัดก็ต้องใช้กำลังที่มากพอนะคะเราก็ต้องมาดูว่าไอ้ส่วนประกอบที่อยู่ในผนังของพืชเนี่ย มันมีอะไรเป็นส่วนประกอบและส่วนไหนที่มีมากซึ่งสามารถวิเคราะห์ได้ทางเคมีนะคะสำหรับสามตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นลิกนินเซลลูโลสหรือเฮมิเซลลูโลสนะคะเข้าแลบวิเคราะห์ได้ว่าวัสดุเกษตรตัวนี้ มี ลิกนินมากน้อยแค่ไหนนะคะมีเซลลูโลสมากน้อยแค่ไหนหรือมีเฮมิเซลลูโลสมากน้อยแค่ไหนซึ่งเราสามารถนำไปใช้ในการออกแบบ ผลผลิต ออกแบบการแปรรูปวัสดุเกษตรของเราได้ ตัวที่สองนะคะนอกเหนือจากเซลล์แล้วก็ผนังของเซลล์แล้วก็คือช่องว่างภายในช่องว่างภายในของวัสดุเกษตรเนี่ยหมายถึงปริมาตรของพื้นที่ว่างที่อยู่ระหว่างหรือภายในโครงสร้างของวัสดุนะคะ ถ้าเอามาทำเป็นสมการก็คือสมการระหว่าง ปริมาตรช่องว่าง ทั้งหมด อยู่ด้านล่างนะคะ คูณด้วยหนึ่งร้อยนะคะ ก็คือเอาปริมาตรของช่องว่างเนี่ยหารด้วยปริมาตรช่องว่างปริมาตรรวมของวัสดุ คือตัวบนเนี่ยจะเป็นปริมาตรช่องว่างทั้งหมด เราก็จะวัดช่องว่างทั้งหมดเลย มันจะมีเครื่องวัดนะคะว่ามีช่องว่างเท่าไหร่ แล้วก็ปริมาตรรวมของวัสดุทั้งหมดก็คือรวมเนื้อรวมเซลล์เข้าไปด้วย ทั้งหมดเนี่ยก็จะคูณด้วยหนึ่งร้อยก็จะได้เป็นสัดส่วนระหว่างปริมาตรช่องว่างกับปริมาตรรวมของวัสดุคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของช่องว่างออกมาภายในออกมานะคะ ถ้าอาจารย์ออกข้อสอบโดยการให้ปริมาตรช่องว่างมาให้ แล้วก็ให้ปริมาตรรวมมาให้ อาจารย์คิดว่าทุกคนน่าจะคำนวณได้นะคะ ถ้าใช้สูตรนี้ ถัดมาค่ะ ประเภทของช่องว่างภายใน สามารถแบ่งออกเป็นได้สามประเภทนะคะ ก็คือช่องว่างระหว่างอนุภาค ช่องว่างในเนื้อเยื่อ แล้วก็ช่องว่างรอยแตก โดยช่องว่างแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีวิธีการดูที่แตกต่างกัน ตัวแรกนะคะก็คือช่องว่างระหว่างอนุภาคเนี่ยอาจารย์ยกตัวอย่างมาให้เลย ก็คือเมล็ดข้าว เมล็ดข้าวเนี่ยอาจารย์ให้เรียกเขาว่าอนุภาค เมล็ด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 นะคะ เมล็ดที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเนี่ย แล้วช่องว่างระหว่างเมล็ดนะคะ ที่เอามากองแล้วมีช่องว่างอยู่นะคะ เราเรียกช่องว่างนี้ว่าช่องว่างระหว่างอนุภาค ก็คือช่องว่างประเภทที่หนึ่ง ช่องว่างประเภทที่สอง ช่องว่างภายในเนื้อเยื่อ อาจารย์ยกตัวอย่างแตงโม ผ่าแตงโมออกมา เราจะเห็นสีแดงๆเนี่ยค่ะ เนี่ยแหละก็คือช่องว่างที่อยู่ภายในเนื้อเยื่อ ถ้าเราเอาน้ำออกไปเราก็จะพบช่องว่างเหล่านี้นะคะ ซึ่งช่องว่างเหล่านี้สามารถมีน้ำเป็นองค์ประกอบอยู่ภายในได้ มันจะมีผลต่อการทำแห้ง ถัดมาก็คือช่องว่างประเภทที่สาม ช่องว่างที่มาจากรอยแตก อันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างของป๊อปคอร์นก็คือการนำข้าวโพดแห้งนะคะ มาให้ความร้อนจนเขาเกิดการแตกตัวออกมา แล้วช่องว่างที่เกิดขึ้นจากการแตกตัวเนี่ยค่ะ เราเรียกว่าช่องว่างจากรอยแตกที่เกิดจากกระบวนการแปรรูป แปลว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าช่องว่างภายในเนี่ยของวัสดุเกษตรเนี่ยมีอยู่สามประเภท ก็คือช่องว่างระหว่างอนุภาค ช่องว่างในเนื้อเยื่อ แล้วก็ช่องว่างรอยแตกนะคะ แล้วปัจจัยที่มีผลต่อช่องว่างภายในเกิดจากอะไร ทำไมวัสดุเกษตรแต่ละตัวถึงมีช่องว่างที่แตกต่างกัน ปัจจัยที่หนึ่งเลยก็คือชนิดของวัสดุเกษตร จากภาพที่อาจารย์นำมาให้เนี่ยเป็นวัสดุเกษตรคนละชนิดกัน ตัวแรกก็คือมันฝรั่งใช่ไหมคะ ตัวที่สองก็คือแตงโม สองตัวเนี้ยเขาจะมีช่องว่างภายในที่แตกต่างกัน โดยผลผลิตที่มีเนื้อแน่นอย่างเช่นมันฝรั่งเนี่ยเขาก็จะมีช่องว่างน้อย เราจะเห็นเนื้อเขาจะเนียนมากถ้าเราได้เอามือลูบดูนะคะ เมื่อผ่า ในขณะเดียวกันแตงโมเนี่ยเขาจะมีช่องว่างที่มากกว่า เพราะว่าในเซลล์เขามีน้ำก็เลยทำให้เกิดช่องว่างที่มากกว่า นี่ก็คือชนิดของวัสดุเกษตรที่มีความแตกต่างกันนะคะ ก็ทำให้ช่องว่างภายในแตกต่างกันเช่นกัน ถัดมานะคะ สถานะของความชื้นที่อยู่ในวัสดุเกษตร ก็จะทำให้มีช่องว่างที่แตกต่างกันเช่นกัน อันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างของวัสดุเกษตรตัวเดียวกันเลยก็คือสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่เนี่ยถ้าเรายังไม่ทำอะไรกับเขาเลย เขามีน้ำอยู่ภายใน แปลว่าข้างในเขามีความชื้นนะคะ ความชื้นสูงทำให้ช่องว่างเล็กลง เนื่องจากโครงสร้างพองตัว ก็คือถ้ามีน้ำอยู่เข้าไปแทน ก็เลยไม่มีช่องว่าง ช่องว่างก็เล็กลงนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าเราเอาสตรอเบอรี่ไปทำการอบแห้ง ในภาพเนี่ยเป็นการ freeze dry ก็คือการไประเหิดน้ำที่อยู่ ภายในเซลล์เนี่ยออกนะคะ ก็ทำให้เกิดความชื้นต่ำ มันก็ทำให้ช่องว่างเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากการหดตัวของเซลล์นะคะ อันนี้ก็คือ สถานะของความชื้นที่อยู่ภายในวัสดุเกษตรที่จะมีผลต่อ ช่องว่างที่อยู่ภายในนะคะ ถัดมาอีกปัจจัยหนึ่งก็คือกระบวนการแปรรูป อาจารย์อยากให้เราเห็นดูภาพนี้จะชัดเจนมาก ถ้าเราเคยเห็นอินทผลัมเวลาที่เรากัดเข้าไปแล้วนะคะ กัดเข้าไปทั้งลูกเราจะพบว่าช่องว่างเขาก็มีน้อยใช่ไหมคะ แต่ขณะเดียวกันถ้าเรานำไปอบแห้ง เราจะพบว่าเม็ดกับเนื้อเขาแยกออกจากกัน เนี่ยค่ะ กระบวนการอบแห้งทำให้เกิดช่องว่างภายในวัสดุเกษตร หรือแม้กระทั่งการบด เราเอาขมิ้นนะคะ มาหั่น เราก็จะพบว่าโอ้ยเนื้อเขาเนียนมากละเอียดเลยช่องว่างน้อยมาก แต่พอเราไปบดเราก็จะพบว่าอ๋อพอไปบดแล้วจะเกิดช่องว่างเพิ่มขึ้น ตัวเนื้อผงเขาก็จะฟูขึ้น เนี่ยก็คือกระบวนการทำให้ ช่องว่างมีความแตกต่างกันนะคะ แล้วทำไมอาจารย์ต้องมาพูดเรื่องช่องว่าง ช่องว่างเนี่ยมีความสำคัญ นะคะ ช่องว่างภายในนี่มีความสำคัญกับวัสดุเกษตรสำคัญยังไงหนึ่งเลยก็คือตัวช่องว่างเนี่ยเขาช่วยให้น้ำแล้วก็ก๊าซผ่านเข้าออกได้ง่าย เวลาที่เราทำการแปรรูป ไม่ว่าเราจะทำการต้มให้ความร้อน หรือเราจะทำแห้งนะคะ ถ้ามีช่องว่างมาก ก็จะทำให้วัสดุเกษตรสามารถที่จะระเหยน้ำได้ง่าย ทำไมเวลาเราตาก เอามันละกันค่ะ มันสำปะหลังบ้านเราเนาะ เราตากมันสำปะหลังทั้งหัว เขา แห้งช้ามากหรือมีโอกาสที่จะเน่า ในขณะเดียวกันวิธีการแก้ปัญหาก็คือ หั่นให้บางๆนะคะ ให้เกิดช่องว่างระหว่างอนุภาคเพิ่มขึ้น แล้วก็นำไปตากแดด ปรากฏว่า มันที่หั่นแห้งได้เร็วกว่ามันที่เป็นหัว ในขณะเดียวกันถ้าเราไปทำการบด บด บด บดนะคะ ตัวที่บดก็จะแห้งเร็วกว่าตัวที่หั่น นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องการช่องว่างที่มากระหว่าง ภายในโครงสร้างของวัสดุเกษตร เพื่อช่วยในกระบวนการแปรรูปนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะกระบวนการอบแห้ง ความสำคัญที่สองของช่องว่างภายในวัสดุนะคะ ก็คือความหนาแน่นรวม ความหนาแน่นรวมของอ่าผลผลิตก็คือถ้า ถ้าวัสดุเกษตรมีความหนาแน่นมาก การขนส่งก็จะใช้พื้นที่น้อย อาจารย์ขอยกตัวอย่างฟางข้าว เราเคยเห็นฟางข้าวที่ทำการขนย้ายข้ามจังหวัดจากภาคกลางมาขายที่ ภาคอีสานใช่ไหมที่บนถนนมิตรภาพเราอาจจะเคยเห็น พ่อค้าเนี่ยเขาจะทำการนำฟางข้าวไปอัดเป็นก้อนแล้วก็ขนส่งทำไมเขาไม่เอาฟางข้าวใส่รถมาเลยมาขายเลย เพราะว่าในขณะที่น้ำหนักเท่ากันเนี่ย สมมติฟางข้าวหนึ่งตัน อันนี้เป็นตัวเลขที่เราสมมุติขึ้นมานะ อาจจะต้องใช้รถสิบล้อถึงสามคันในการขนย้าย ก็ทำให้สิ้นเปลืองพลังงานเชื้อเพลิง สิ้นเปลืองต้นทุนค่าขนส่ง แต่ขณะเดียวกันถ้านำฟางข้าวไปทำการอัดเป็นก้อน ก็อาจจะใช้พื้นที่แค่ครึ่งรถสิบล้อในการขนส่ง ก็จะทำให้สามารถขนส่งได้มากขึ้นในน้ำหนักที่มากขึ้น แต่ว่าใช้รถที่น้อยลงหรือใช้ พื้นที่ในการขนส่งน้อยลง แม้กระทั่งพื้นที่ที่ใช้ในการเก็บรักษาก็เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้น ถ้าเราทำให้ช่องว่างน้อยที่สุด ก็จะมีประโยชน์ต่อการขนส่งแล้วก็การเก็บรักษาแตกต่างจากการแปรรูปนะ ถ้าแปรรูปเพื่อทำแห้งเราจะต้องเพิ่มช่องว่างให้มาก แต่ถ้า ต้องการขนส่งกับเก็บรักษาเราต้องทำให้ช่องว่างน้อยนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง ช่วยในการเก็บรักษาด้วย ถ้ามีช่องว่างภายในมากก็มีโอกาสเกิดการเน่าเสีย จากการระบายอากาศได้ เพราะว่าถ้ามีอากาศชื้นอยู่ใน โพรงของ วัสดุเกษตรเนี่ย หรือมีน้ำอยู่ในนั้นนะคะ เพราะว่ามีช่องว่างเยอะเกินไปก็ทำให้วัสดุเกษตรเกิดการเน่าเสียได้ ก็จะมีประโยชน์ต่อการเก็บรักษาเพิ่มขึ้นมาอีกข้อหนึ่งนะคะ และข้อสุดท้ายก็คือในเรื่องของคุณภาพอาหาร ช่องว่างที่เหมาะสมเนี่ยจะช่วยเพิ่มคุณสมบัติด้านรสชาติ เนื้อสัมผัส เช่นผลไม้กรอบ ถ้าเราทำให้ผลไม้มีช่องว่างที่มากขึ้น อาทิเช่น เราเอา เอา เอาเอาที่เห็นภาพชัดเลย อย่างเช่นการ ใครเคยกินข้าวเกรียบกุ้งไหมคะ ข้าวเกรียบกุ้งเนี่ยเขาจะนำไปวัสดุเกษตรไปผสมกับแป้ง แล้วก็ไปทำการนึ่ง แล้วก็ไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็นำมาทอด ให้เกิดช่องว่าง ถ้า ช่องว่างน้อย ตัวข้าวเกรียบกุ้งก็จะแข็ง พอแข็งรสชาติมันก็จะไม่อร่อย แต่ถ้าช่องว่างมากเรากัดเข้าไปมันก็ดังกรวบ มันกรุบ มันก็จะทำให้รสชาติ อร่อยนะคะ ตามที่เราเคยกินเนื้อสัมผัสที่แตกต่าง เนื้อสัมผัสที่เราคุ้นเคยก็ทำให้รสชาติอาหารอร่อยได้ นี่ก็คือประโยชน์ของ ช่องว่างภายในนะคะ ที่อยู่ในโครงสร้างของ วัสดุเกษตรในระดับจุลภาคก็จะประกอบไปด้วยช่องว่างภายในแล้วก็ เซลล์แล้วก็ผนังเซลล์นั่นเองเนาะ นี่ก็คือโครงสร้างระดับจุลภาคจบลงแล้วค่ะสำหรับโครงสร้างระดับจุลภาคนะคะ โครงสร้างที่สองนะคะก็คือโครงสร้างระดับมหภาคนะคะ โครงสร้างนี้นะคะเป็นโครงสร้างที่อยู่ภายนอกของวัสดุเกษตร ไม่ว่าจะเป็นรูปร่าง ทรงกลม สี่เหลี่ยม ไม่มีรูปทรงที่ไม่สามารถอธิบายได้ รูปหัวใจ สามเหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่มีขนาด มีไซส์ มีความหยาบ มีผิวขรุขระที่แตกต่างกัน ซึ่งลักษณะเหล่านี้ อาจารย์จะขอยกเนื้อหาไปไว้ในสัปดาห์ถัดไปนะคะ เพราะว่ามันจะมีรายละเอียดลึกมากกว่านี้นะคะ และอีกอันนึงก็คือโครงสร้างที่ส่งผลกระทบต่อคุณสมบัติทางกล อย่างเช่น การรับแรงดันแรงดึงแรงเฉือน เช่น สิ่งที่เราต้องรู้อาทิเช่น เปลือกไข่อย่างเงี้ยค่ะ ในคุณสมบัติทางกลเนี่ยเขามีสามารถรับแรงกดได้เท่าไหร่ ที่จะทำให้เราจะต้องออกแบบ ถาด ที่ใช้ในการเก็บรักษา อันนี้ก็คือโครงสร้างที่เราจะต้องรับทราบไว้ อันนี้จะเป็นหัวข้อที่อาจารย์จะหยิบยกไปเรียนในสัปดาห์ถัดไปค่ะ จบแล้วนะคะ ก็คือโครงสร้างทั้งสองแบบ ต่อไปก็จะให้ทุกคน ตอบคำถามอาจารย์สามข้อตามลิงก์ที่อาจารย์ส่งให้ใน ไลน์ นะคะ ส่วนเนื้อหา ตัวนี้อาจารย์ โหลดให้แล้วนะคะใน Google นะคะ ก็สามารถไป ดูย้อนหลังได้นะคะ ถ้ามีคำถามก็สามารถไลน์มาถามได้เลย หรือว่าจะมาถามในชั้นเรียนก็ได้นะคะ